And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับพอกดอัดคลิปปุ๊บนะฝนตกปั๊บเลยนะครับผม <laughs> วันนี้วันพฤหัสบดีนะครับปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับเรามาเช็คข่าวสารกันนิดนึงคือจริงๆอ่ะตั้งใจว่าจะรอเกมเปิดทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าถ้าว่ากันตามตรงเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นมากนักนะครับแต่บางคนก็ยังไม่รู้นะครับก็มาแจ้งข่าวสาวเอ้ยข่าวสิวเอ้ยข่าวสันเอ้ยข่าวสารเอ้ยข่าวสารเอ้ยไม่ถูกค่ะ <laughs> เพื่ออะไรเล่นมุกเพื่ออะไรนะครับผมเอาเรื่องแรกก่อนนะครับเมื่อวาน Player of the Week นะครับผมอันนี้หลายคนน่าจะเห็นแล้วนะครับผมพี่โคเปยมานะครับการ์ดเขียววันนี้เนี่ยท่าตีลังกายิงแบบนี้นะครับคงไม่พ้นใครแล้วครับผมจูดบิลลิงแฮมอีกแล้วนะครับก็มีเปยมาตัวเดียวเลยนะครับแต่ในแพ็คมันจะมี 11 ตัวอยู่แล้วนะครับก็จะต้องผสมกันนะครับระหว่างยูโรกับฝั่งทวีปอื่นด้วยอเมริกันเขาก็มีแข่งทีมชาติกันอยู่ช่วงนี้นะครับไม่ใช่แค่ฟุตบอลยูโรนะครับผมวินิน่าจะมาเหมือนกันไหมเดานะครับผมแต่ว่าที่แน่ๆก็น่าจะเป็นจูดเบลลิงแฮมร่างที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยการ์ดเขียวมาบ่อยมากจริงๆนะครับผมมี booster ด้วยนะครับ Acrobatic Finishing ปะแล้วก็ไม่รู้ว่ามีคนลืมหรือเปล่านะครับผมสำหรับ แพ็คโค้ชอย่างชาวิอลองโซแล้วก็เป๊ปกวาเดีโอล่านะครับผม500ทองเนี่ยหมดที่ผ่านมานะหมดเวลา9โมงเช้าที่ผ่านมานะครับวันนี้เกมเปิดมาเราจะไม่เห็นแล้วนะครับเว้นแต่พี่โคจะต่ออีกทีต่อเวลาอีกหรือเปล่านะครับแต่ไม่น่าจะต่อนะเพราะว่าถ้าต่อนี่ก็ต้องประกาศแล้วนะครับแต่ไม่แน่นะคือพอเกมเปิดมาปุ๊บอาจจะต่อสัญญาต่อเวลาอลองโซเป๊ปไปอีกเพราะว่าอย่างแพ็คเมสซี่ครับก็ต่อสัญญาไปต่อไม่ใช่ต่อสัญญาดิต่อเวลานะครับต่ออายุไปอีกนะครับผมก็ต้องดูอีกทีนึงถ้าเกิดใครซื้อไม่ทันนะครับแต่ถ้าเกิดใครซื้อไปแล้วตั้งแต่แรกๆก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเนาะวันนี้มันมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมข่าวเดียวเลยบนหน้าเว็บไซต์นะครับก็คือเรื่องของการเจอปัญหาการจับคู่นะครับผมในโหมด Ranking นะฮะหรือว่า eFootball League นั่นเองนะครับในโหมด Ranking เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดใครอยู่ Division 3 ขึ้นไปนะ Division 3 ขึ้นไปนะครับผมไม่ใช่ 3 4 5 นะ 3 2 1 นะครับผมก็จะเป็น rank ระดับสูงแล้วล่ะนะครับก็จะพบปัญหาการจับคู่นานนะครับทุก device เลยนะไม่ใช่แค่ mobile นะครับผมพวกคอนโซล PC Steam อะไรพวกนี้นะครับก็เจอหมดเลยนะครับคือจับคู่นานนะครับผม วันนี้ก็จะมีการแก้ไขตรงนี้นะครับเขาบอกว่าจะปรับปรุงนะครับการจัดลำดับความสำคัญในการเจอคู่ต่อสู้นะครับผมให้ใกล้เคียงดิวิชั่นตัวเองมากที่สุดนะครับถ้าฟังแบบนี้ดูแบบนี้อ่านแบบนี้นะครับผมเข้าใจว่าก็จะเป็นการกำหนดความกว้างนะครับหรือว่าความถี่ความกว้างความแคบของการเจอ rank ในการจับคู่นะครับผมเช่นของเดิมเนี่ยอาจจะจับตั้งไว้ว่าสมมุติว่าเราอยู่ดิวิชั่น2นะครับก็มีโอกาสเจอเพียงดิวิชั่น2หรือ 3 หรือ 1 สมมติอันนี้สมมตินะ ผมไม่รู้อัลกอริทึมปัจจุบันเป็นยังไงนะครับผมสมมตินะเราดิวิชั่น2อาจจะจับเจอคู่ D1 หรือ D3 หรือ D2 ด้วยกันก็ได้สมมตินะแล้ววันนี้เขาจะปรับให้มันใกล้ขึ้นแต่พูดถึงถ้าใกล้ขึ้นมันก็แคบลงดิแคบลงจำนวนคนที่จะมีโอกาสเจอเรามันก็น้อยลงทำให้การจับคู่มันก็นานนะดิผมว่าน่าจะปรับเรื่องของอัลกอริทึมให้มันกว้างขึ้นนะความหมายที่เข้าใจนะคือสมมุติว่าเมื่อกี้เราอยู่ดิวิชั่น2นะครับอาจจะไปเจอดิวิชั่น4ก็ได้หรืออาจจะไปเจอดิวิชั่น1ที่ rank สูงกว่าก็ได้เพราะว่าดิวิชั่น1มันก็จะมี rank อีกใช่ปะมันจะมีระบบ rank อีก rank เท่าไหร่เรตติ้งเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะมีแบบเกณฑ์ไว้เพดานไว้ว่าเราอยู่ rank เท่าไหร่มีโอกาสเจอใครบ้างเนี่ยเพราะถ้าเกิดว่ามันแคบเกินไปครับผมมันจับคู่นานเพราะว่าคนที่เล่นณตอนนั้นณเวลาจับคู่ตอนนั้นเนี่ย rank ที่ใกล้เคียงกว่าเรามันอาจจะน้อยถูกไหมนะครับประกอบกับผมคิดส่วนตัวนะครับคือในระบบปัจจุบันเนี่ยครับมันไม่ได้โชว์ ranking แล้วถูกปะเวลาจับคู่ครับสมัยก่อนเนี่ยอรรถรสเนี่ยมันก็ยังอยู่ที่แบบว่าคนเนี่ยชอบปั่น rank เพื่อที่จะโชว์ rank ของตัวเองนะครับผมโชว์ความเก่งความเก่าอะไรเงี้ยนะเพื่อได้โล่ดิวิชั่น1มานะเวลาจับคู่มันจะขึ้นว่าดิวิชั่น1ดิวิชั่น2อะไรเงี้ยใช่ป่ะแบบนั้นมันก็เท่ไปอีกแบบนึงทำให้หลายคนชอบปั่น rank นะครับแต่ระบบใหม่นะครับระบบใหม่มันเป็นระบบ badges นะครับผมที่เราอธิบายกันไปแล้วนานแล้วนะครับผมตอนอัปเดต 3.6.1 เอ้ย.0 นะครับผมก็ เราสามารถเลือกตาหรือว่าเลือกโล่นะครับผมมาแสดงได้ 3 โล่ถูกปะนะครับมันก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าเมื่อก่อนนี้ที่มันมี ranking D1 ขึ้นชัดเจนเลยนะครับนั่นน่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่คนเข้ามาเล่นในระบบ ranking น้อยลงนะครับอันนี้ผมคิดเองหรือเปล่านะครับก็สังเกตจากในกลุ่มที่พูดกันนะครับว่าหลังจากที่มีระบบใหม่เนี่ยผมเข้าไปลง rank เข้าไปปั่น rank คือความท้าทายหรือว่า passion นะครับผมแรงบันดาลใจในการปั่น rank มันน้อยลงไปคนอาจจะเข้าไปเล่น ranking น้อยทำให้จับคู่นานนะครับพอคนน้อยมันจับคู่นานอยู่แล้วล่ะกว่าจะเจอกันแล้วยิ่งไปกำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะต้องเจอกันเท่านี้เท่านี้เท่านี้เนี่ยมันก็ยิ่งแคบไปใหญ่มันก็เลยจับคู่นานเพราะมันไม่มีคนกดเข้ามาเล่นในระยะใกล้เคียงกันนะครับแต่นี้เขาจะแก้ไขตรงนี้เข้าใจว่าน่าจะเพิ่มความกว้างนะครับผมของระยะนะครับเช่นอาจจะไปเจอคนที่ดิวิชั่นต่างกว่าเรา 2 3 ดิวิชั่นอะไรเงี้ยนะให้มันจับคู่ไวขึ้นนะประมาณนั้นนะครับทีนี้คนที่อยู่ดิวิชั่นสมมตินะดิวิชั่น4อาจจะไปเจอดิวิชั่น2หรือ 1 หรือเปล่าเนี่ยต้องดูอีกทีนึงนะว่าเขาปรับให้มันกว้างขึ้นหรือแคบลงหรือยังไงนะครับผมอันนี้ไม่ได้บอกรายละเอียดนะเพียงแต่ว่าจะปรับตรงนี้วันนี้เพื่อให้จับคู่ไวขึ้นถ้าจับคู่ไวขึ้นก็คงต้องกว้างขึ้นนะครับส่วนเรื่องอื่นๆเรื่องของแพ็คเนี่ยพักหลังเนี่ยพี่โคแกไม่ค่อยมาบอกล่วงหน้านะครับคือให้พวกเราเนี่ยหวังกันไปเองนะครับว่าแพ็คนี้หรือคิดกันไปเองว่าแพ็ควันนี้จะเป็นแพ็คไหนจะเป็นแพ็คนู่นแพ็คนี้แพ็คนั่นนะครับผมแต่ถ้า เราดูจากช่วงเวลาช่วงนี้เนี่ยเหมือนพี่โคแกจะเน้นในเรื่องของการ์ด Showtime นะครับ Showtime ที่มากับสโมสรเนาะล่าสุดก็จะเป็นของลีกเอิงใช่ป่ะเดี๋ยวของพรีเมียร์ลีกใช่ป่ะเดี๋ยววันจันทร์หน้าก็อาจจะวนมาเป็นพวก Showtime ของลาลิก้า Showtime ของซีรีอาอะไรเงี้ยวนๆกันไปนะครับส่วน Epic ที่มันเพิ่งเข้าไปในเวอร์ชัน 3.6.0 เนี่ยมันยังมีเหลืออีกเยอะเลยนะครับผมที่ยังไม่ได้ออกมานะครับผมถ้าจะออกมาอาจจะต้องสลับกับ Showtime หรือเปล่าผมว่ามันเดาทางยากเหมือนกันนะครับแต่เข้าใจว่าวันจันทร์นี้นะครับก็อาจจะต้องเป็น Showtime วนไปลีกอื่นนะครับนอกจากพรีเมียร์ลีกแล้วอาจจะไปพวกลาลิก้าหรือว่าซีรีอาส่วน Epic ที่เป็น Epic ทีมชาติเนี่ยอาจจะมาในรูปแบบของแพ็คขนานคู่ขนานกันไป Showtime ก็ Showtime หรืออาจจะมาวันนี้นะครับผมเดาทางยากครับไม่มีใครกล้าฟันธงหรอกมันจะมีรูปรูปหนึ่งที่เป็นการคาดการณ์นะครับผม Showtime ว่าสัปดาห์นี้สัปดาห์นั้นจะเป็นไงจะเป็นใครบางคนก็บอกว่าจะเป็นอิตาลีและมีราฟาเอลเลอาเป็นบิสเคเลอร์เพิ่มมาด้วยนะครับอันนั้นยังไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการนะครับผมเดี๋ยวรออัปเดตวันนี้แหละพออัปเดตวันนี้ปุ๊บเนี่ยพวกสายแกะข้อมูลก็จะแกะมาว่าวันจันทร์เป็นแพ็คอะไรนะครับถ้าแบบนั้นเราจะได้รู้กันอีกทีนึงนะครับผมเอาเป็นว่าณเวลานี้นะที่ผมอัดคลิปอยู่นี่นะครับผมเกือบจะเที่ยงพอดีนะครับผมยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนอกจากสิ่งที่ผมพูดไปนะครับถ้าเป็นที่เป็นเรื่องที่เป็นทางการก็คือเรื่องนี้แหละครับผมเรื่องของการปรับการจับคู่ในระบบ ranking ใหม่โอ้ผมไม่ได้เล่นเลยพี่ระบบ ranking ผมเล่นกับบอทอย่างเดียวผมเล่นอีเวนต์อย่างเดียวส่วนตัวผมก็ไม่ได้ปั่นเลยนะเอาจริงๆนะครับผมหลังจากที่เล่น ID ไก่สาย <laughs> หลาย ID เนี่ยพอเล่นหลาย ID ปุ๊บเนี่ยมันไม่มีเวลาไปปั่น rank ฮะแค่ลำพังแบบไปเก็บทองนะไปเก็บอีเวนต์เก็บทองให้ครบทุก ID นี่ก็หัวหมุนแล้วนะครับไหนจะต้อง
A few moments later.
ผมกำลังจะปิดคลิปแล้วเชียวนะครับผม <laughs> กลัวพลาดข่าวนี้ไปด้วยนะครับก็มีอีเวนต์มาเพิ่มเติมแล้วนะครับก็มันเพิ่งอัปเดตบนหน้าเพจนะบนหน้าเว็บนะครับบางทีมันอาจจะไอ้รูปภาพมันจะอาจจะยังไม่แสดงผลไม่สมบูรณ์เนาะกดเข้าไปดูปุ๊บนะครับผมซีซั่น7 King of the Continent นะครับอันนี้ก็เป็นแคมเปญนะครับผมของเดิมนี่แหละแต่ว่าเขาจะอัปเดตมาทุกพฤหัสนะครับว่าเราจะดูว่ามันมีตำนานเข้ามาเพิ่มหรือเปล่าแบบมีตำนานที่จะอยู่ในแผ่นที่จะปล่อยออกมาเพิ่มหรือเปล่าใช่ปะตัว Epic นะครับผมดูตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปีโลนะครับชาบี้อลองโซและซากาอินะครับอันนี้ก็เป็นตัวเก่านี่นะก็มาไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นหน้านี้ไม่มีอะไรเพิ่มครับหน้านี้ไม่มีอะไรเพิ่มเนาะก็คงชูเป็นการ์ด Showtime ต่ออีกสักพักหนึ่งนะสำหรับพี่โคนะครับแต่เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะครับว่ามีแคมเปญอันนี้เว้ยนี่แจกกันไปเลยจ้าวันละ10 บาท20 บาทขาดตัวใคร login เข้าเกมมานะ login วันที่1นะครับผมวันนี้10ทองนะครับพรุ่งนี้10ทองโอ้โหจุใจจริงๆแจกจุใจจริงๆฮะ <laughs> 10 บาท10 บาท20 บาท40 บาทรวมเป็นเท่าไหร่เนี่ย10 20 50 60 70 80 90 100โอ้โห เอาไปเลยค่ะใครมาครบทุกวันนะนักเรียนขาแจกไปเลยสัปดาห์ละ100ทองครับ รวมทั้งหมด maximum นะครับอยู่ที่ 200 ทองจ้า 2 สัปดาห์นะฮะ ถ้าเกิด 2 สัปดาห์นี้คุณ login ครบทุกวัน 14 วันนะ คุณรับไปเลย 200 ทอง โคตรเยอะ อันนี้ประชด เฮ้ย แต่ก็ยังดีผมว่ายังดีนะ ยังดีกว่าแจก GP อ่ะ GP วันละหมื่นวันละหมื่นนี่คือแจกทองวันละ10ยังดีกว่านะ7 วันแล้วไปเปิดแบบกว่าจะได้มา100ใช่ปะแล้วไปเปิดแบบ100เดียวเกลือ แต่บางคนก็ดวงดีนะ100ที่ได้ฟรีไปบางคนก็ใช้ได้ได้ตัวดีๆนะครับจะว่าไปนะแต่มันมีน้อยแต่มันก็ยังดีดีกว่า GP อ่ะนะครับส่วนอีเวนต์อื่นๆนะฮะก็เป็นพวกทีมอีเวนต์นะครับปกตินะก็จะมีระดับ Top Player Superstar Legend นะครับอันนี้แจกอะไรอันนี้เล่นกับบอทเนาะก็มีไอเทม up level นะครับแล้วก็ไอเนี้ยไอ skill นะครับผมไอเทมเพิ่ม skill นะครับอันนี้ก็จะมี up level นะครับ Chance Deal ด้วยเหรออ๋อนี่ของเดิมนี่ของเดิมครับไฮไลท์ฝรั่งเศสกับอาร์เจนตินานี่ของเดิมมันมีแทรกมาที่ login ฟรีนี่แหละครับผมก็เป็นอีเวนต์แทรกเพิ่มเติมนะครับผมโบนัสนะ Special Login Bonus Volume 2 นะครับผมที่มาเพิ่มวันนี้นะครับโคตรดีใจก็ยังดีกว่าแจก GP แล้วนะทำเป็นเล่นไปเนาะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับอีเวนต์ที่รู้ตอนนี้นะครับส่วนแพ็คเนี่ยเดี๋ยวต้องรอตอนเกมเปิดนะครับว่านอกเหนือจากสิ่งที่เรารู้ในหน้าเว็บหรือในหน้า X มาแล้วเนี่ยในเกมก็คงต้องรู้ทีเดียวในเกมนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเรื่องของแพ็คนะครับแล้วเจอกันตอนเกมเปิดครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ